ให้เดอะเจฟเป็นนวัตกรรมนะคะ มีงานวิจัยรองรับดีที่สุดนะคะ ไม่มีผลต่อตับต่อไตนะคะ ต่อไปหุ้นส่วนที่สามค่ะ หุ้นส่วนที่สามคือเราจับมือกันกับ การขนส่งนะคะ ที่มันทันสมัย แล้วก็ได้มาตรฐานที่สุดในยุคนี้ เห็นไหมคะ เคอรี่ไปรษณีย์ไทยแฟลตนะคะค่ะนะคะ ดี เอช แอล หมดเลยค่ะ อันนี้คือหุ้นส่วนที่สามเพียงแค่เรากรอก สองสาม วันส่งถึงบ้านทันทีเลย ต่อไปหุ้นส่วนที่สี่ค่ะ ช่องทางในการทำธุรกรรมทางการเงินกับทุกธนาคารนะคะ เพื่อเพิ่มโอกาสขยายธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลารองรับรายได้ที่มันจ่ายเร็วเป็นรายวินาทีค่ะนะคะ ต่อไปหุ้นส่วนที่ห้านะคะ อันนี้ถือว่าสำคัญเป็นระบบส่งต่อความสำเร็จนะคะ The Power of Camp นะคะ โรงเรียนสอนมวยเราก็นักเรียนแบบนี้แหละค่ะ จบออกไปนะคะ เราสามารถทำเงินแสนเงินล้านได้เอาไหมคะ อ่านี่แหละค่ะ นี่คือบริษัทของเรา แล้วบริษัทของเรานะคะ ขับเคลื่อนธุรกิจขยายธุรกิจ ด้วยนวัตกรรมย้อนวัยเซลล์นวัตกรรมที่เป็นกระแสนะคะ ทุกท่านรู้จักกระแสไหม อ่ารู้จักแน่นอนนะคะ กระแส